สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูค่ะ วันนี้นะคะจูนพาคุณผู้ชมมาเปิดตำนานของเหรียญหลวงพ่อโก๊ะที่วัดเก้าห้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่มีพิมพ์เหรียญแปลกมากๆ ไม่เหมือนใครนะคะ โดยมีรูปพระนะคะนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พิมพ์อยู่บนเหรียญด้วย ที่มานะคะของเหรียญนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้โสภิรัชญาพามูค่ะ
วัดเก้าห้อง หรือวัดท้ายตลาด ตั้งอยู่ริมคลองบางบาน ตำบลไทรน้อย อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นวัดราชที่มีบรรยากาศร่มรื่นสะอาดตา บนเนื้อที่กว่า ยี่สิบแปด ไร่ มีวัตถุมงคล คือเหรียญหลวงพ่อพระครูสุมนเมธากร หรือหลวงพ่อโก๊ะ อดีตเจ้าอาวาสวัดเก้าห้อง ซึ่งเป็นเหรียญที่แปลก เพราะทำเป็นรูปหลวงพ่อโก๊ะ นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ลูกศิษย์ไปรับนิมนต์ในงานต่างๆของชาวบ้าน จนเป็นภาพคุ้นตา โดยน้าศักดิ์ ไวยาวัจกรวัดเก้าห้อง จะเล่าเรื่องที่มาของเหรียญหลวงพ่อโก๊ะให้เราฟังกันค่ะ
และตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่ภายในวิหารของหลวงพ่อโกะแล้วค่ะ และท่านที่นั่งอยู่ด้านข้างจูนนี้ก็คือน้าศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะน้าศักดิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้น้าศักดิ์อะค่ะ พูดถึงที่มาสักนิดนึงของเหรียญหลวงพ่อโกะที่ท่านซ้อนมอเตอร์ไซค์อะค่ะ อยากให้เล่าเรื่องนี้สักนิดนึงค่ะ
ก็เดิมทีที่วัดกระห้องเนี่ยหมู่สี่นะครับเป็นถนนลูกรัง
ค่ะ
ครับเดินทางไปมาก็สะดวกไม่สะดวกครับหลวงพ่อก็ต้องชอบมอเตอร์ไซค์ การซ้อนไปกิจนิมนต์ก็ไปถึงกระไดบ้านเลย ก็มีความสะดวกสบาย นะจากหลวงพ่อนะที่ว่าที่จะออกออกเหรียญมอเตอร์ไซค์ ปีสามสี่เนี่ย ก็อยากจะได้สร้าง วัดวัดตอนนี้ก็เป็นที่ทรุดโทรมมากเลยครับเป็นรุ่นเก่าอ่ะมันจะเป็น เรียกว่าไม่มีหลังคาด้านนอกชานอะไรเงี้ย แล้วก็ ลูกศิษย์ก็คิดค้น ว่าเออจะเอายังไงดี ถึงจะมีสร้างโบสถ์สร้างกุฏิอะไรเนี่ย
อืม
นะก็จะให้ออกเหรียญ ออกเหรียญนี่ท่านก็บอกว่าอย่างอื่นก็ไม่เอานะคือว่าขี่นกขี่ปลาอะไรต่ออะไรนี่นี่นะท่านอยากจะนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์
อ่า
นั่นนะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์นี่ลูกลูกศิษย์คนแรกก็คือ อาจารย์สุวัสดิ์ทับทิมเจือ
ค่ะ
เป็นผู้นั่งรถหลวงพ่อซ้อนปีสามสี่ เนี่ยเป็นที่มาที่ไปของหลวงพ่อนะปีสามสี่ แล้วก็มีชื่อเสียงมาเรียกว่าเกี่ยวกับ การเดินทางอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ก็ ด้วยความปลอดภัยจากหลวงพ่อแล้วก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเมตตา อ่าอยู่ยงก็ด้วยนั่นแหละครับ
รุ่นแรกคือตัวไหนคะ
รุ่น รุ่นแรกก็คือ
รุ่นแรกคือชิ้นไหน
ช่วงสามสี่มันมีเอาปีสามห้ามาครับ
อ่าได้ค่ะ
คือรุ่นแรกคือก็ก็ก็หมดไปแล้วนะครับที่ออกมารุ่นหนึ่งอะแล้วเหลือรุ่นสองนี่ครับเรื่องนี้เนี่ย
อ่าดูรุ่นสองก็ได้ค่ะ
ปีรุ่นสองนี่ครับเนี่ยเนี่ยปีนี้ปีสามห้ารุ่นออกวัดครับนี่
อนุขอดูหน่อยนะคะ
นะครับครับ
อ่าก็คืออันนี้เป็นโยมลูกศิษย์วัดอันนี้เป็นหลวงพ่อโก๊ะนะคะซ้อนมอเตอร์ไซค์
คือ นะ นั่นแหละ ที่คนคนขับคือพี่ชายผมเอง
อ๋อเป็นพี่ชายนักศักดิ์เหรอ
พี่ชายครับแล้วผมสานต่อนั่นแหละ
แล้วมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ยังอยู่ไหมคะ
ยังห้าแปดสิบยังอยู่ครับ
ยังอยู่ด้วยอ๋อเดี๋ยวต้องขอดูรูปภาพซะหน่อยแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ แต่ไม่ได้อยู่อยู่ที่กรุงเทพครับอ่าไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพครับ
อ่าตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพอะนะคะก็คือสำหรับเหรียญอาจจะ มีความแตกต่างจากรุ่นแรกนิดเดียวถูกไหมคะ
ครับเนื้อมันก็อีกแบบหนึ่งแล้วก็หันหน้าคนละแถบกัน
อ่าอันนี้ก็คือเป็นรุ่นสามสิบห้าเพราะว่ารุ่นสามสิบสี่หมดไปแล้วหมดไปนานมากแล้วด้วย
หมดไปแล้ว หมดไปแล้วครับ
อ่าแล้วก็เรื่อยมาก็คือมีการจัดทำอะไรต่อนะคะแหวนกับผ้ายันใช่ไหมคะ
อ่าแหวนนี่พยานก็ดั้งเดิมเลยครับเนี่ยเนี่ยจะไม่เคยออกมาเลยครับวัดกับห้องเนี่ยชุดเนี้ย
อ่าขอดูผ้ายันหน่อยค่ะ
เนี่ยพวกพระขาว
อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมหาหาชมยากถูกไหมคะอันนี้ยังยังมีให้เช่าอยู่ไหมคะ
ดั้งเดิมเลย นั่นแหละ มีมีไม่เคยออกมาเลยชุดนี้ยังไม่เคยออกมาเลยใช่ครับเขาจะเขียนว่ามีดูรูปแบบนะครับนั่นแหละเขียนมียันเยินเสร็จหมด
ยังมีให้เช่าอยู่ อ่า อ่าค่ะ
เนี่ย
เป็นเป็นยันที่หลวงพ่อโก๊ะท่านท่านท่านเขียนไว้
นี่นะ เริ่มเริ่มแรกเลยฮะเนี่ยนี่ไม่เคยออกมา
อ๋อ ค่ะพอมีผ้ายันแล้วก็มีแหวนใช่ไหมคะ
แหวนแหวนฮะ
แหวนเนี่ยหนูขอดูแหวนหน่อย
อ่าเนี่ยเนี่ยเป็นแหวนรูปนั่นเนี่ย
อ่าแหวนก็จะมีพระประธาน
พระประธานในโบสถ์
พระประธานในโบสถ์นะคะอยู่ที่หัวแหวนแล้วก็ด้านข้างก็คือมี
ในโบสถ์อ่าแล้วใส่แล้ว ใช่
ตราของวัดเก้าห้องก็คือหลวงพ่อโก๊ะนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ทั้งสองด้านแล้วก็
ของ ก็ใช่ ใช่นั่นเนี่ย
ด้านในแหวนก็จะมียันหลวงพ่อโก๊ะถูกไหมคะ
ใช่เนี่ย
อ่าอยู่ด้านในก็จะมีแบบหลายอย่างเลยเนี่ยคุณผู้ชม
นะครับนะมีมีจะมีเป็นเบอร์ครับนะทรงเดียวแต่เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะ
อ่าแล้วก็อันนี้ก็คือดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาทำเป็นยันสติกเกอร์ติดรถไว้เลยก็จะเป็นรูปหลวงพ่อโก๊ะเนี่ยหันมองด้วยนะคะอันนี้ก็คือ
ติดหน้ามอเตอร์ไซค์อ่ามอเตอร์ไซค์ข้างหน้าแปะ
อ่าใช่ค่ะโอ้โห
อ่า ส่วนนี้รถยนต์อ่านั่นเนี่ย
อันนี้รถยนต์นะคะ
รถยนต์แปะข้างในครับแปะข้างใน
แต่อันนี้ของมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็คือของรถยนต์นั่นเองนะคะทีนี้อยากจะอ๋ออันนี้เป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นดั้งเดิมเลย
ครับ นี่เราดั้งเดิมเลยครับดั้งเดิมมันพระเกาะเลย
ก็จะยังเป็นรูปภาพรูปถ่ายท่านนะคะสำหรับ
พระกระดาษ อืม
ห้อยคอนะคะด้านหลังก็เป็นยันใช่ไหมคะ
แล้วก็ ยันยันครับ
อันนี้คือมียังมีให้เช่าอยู่ไหมคะ
จะไม่มีครับ
อันนี้หมดแล้วนะคะอันนี้ทางวัดเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
รุนแรงหมดแล้วรุนแรง มันก็จะอยู่ตามบ้านตามอะไรก็เช่ากัน
อยู่ตามบ้านก็ไปขอเช่าเองขอเช่าต่อเองเห็นว่าภายในวิหารหลวงพ่อโกที่เรานั่งอยู่ตอนนี้นะคะจะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์แบบจอดอยู่
ครับ นั่นแน่ นั่นแน่ อ่า นะ
อันนี้คืออะไรคะยัง
คือเขาบนนะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มาถวายตัวนั่นเลยเขาบนอะไรได้สำเร็จเขาก็มีรถมีรถมานั่นครับเนี่ยแต่จริงๆพ่อเขาชอบผัดหนูสำเร็จนะผัดหนูมาถวายเนี่ย
อ่า อ่า ค่ะ
ก็มาทุกรูปแบบมาเขาจะเดือดร้อนอะไรเกี่ยวกับเข้างานเข้าการอะไรเรื่องการเงินอะไรก็มา
อ่า
มาบนได้อะไรได้ครับเนี่ย
ค่ะก็คือว่าถ้าเกิดว่ามาทำบุญที่วัดแล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ที่อาจจะมีความเดือดร้อนภายในใจ
ใช่
ก็สามารถมาบอกกล่าวหรือว่ามาขอพรกับ
ได้ ขอพรได้
หลวงพ่อโก๊ะในพระวิหารของหลวงพ่อโก๊ะได้ก็คือจะขอหรือบนในเรื่องอะไรก็ได้ทั้งนั้นแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะบนว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นตามที่หวังก็จะบนมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็ผัดหนู
ได้ ใช่ ได้ทั้งนั้นครับ ใช่ใช่ นั่นแหละ
นอกจากนี้เนี่ยทุกวันนี้นะคะวัดเก้าห้องเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
แขกก็ก็มาหาอย่างอาจารย์ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยอะไรก็มา
อ่า ก็คือเป็นหลวงพ่ออดุลที่ปัจจุบันเป็นท่านเจ้าอาวาสแล้วก็
มีหลวงพ่อ อดูล ใช่ ใช่ว่า
ยังมีวิชาความรู้เกี่ยวกับการเรื่องของตรวจดวงชะตาซึ่งมีชื่อเสียงมากๆเลย
อ่า ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็จะมีชาวบ้านนะคะหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยก็คือแวะเวียนมาตรวจดวงชะตากับกับหลวงพ่ออดุล่
ใช
แล้วก็มีอะไรด้วยนะคะอาบน้ำมนต์
อาน้ำมนต์อาน้ำมนต์ได้ครับนั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะ อาบน้ำมนต์นี่คือช่วยในด้านใดบ้างคะ
คือท่านทีก็ถูกของโดนอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยแล้วก็แข้งขาที่ไปโดนแบบว่าเกี่ยวกับทำไม่ดีแบบสารภูมิอะไรเงี้ยนะเขาจะดูดูก่อนว่าเออเป็นอะไรเขาเป็นอะไรจะอาบน้ำมนต์แล้วก็ทุกก็ดีไป
อ๋อ อ๋อถ้าสมมติว่าหลวงพ่ออดุลท่านท่านดูแล้วว่าคนนี้อาจจะไปถูกต้องอะไรมา
อ่าอ่า อ่านั่นถูกต้องนะ
อ่ะไปถูกต้องอะไรมาก็จะให้อาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์ใช่
อ๋อค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้น้าศักดิ์ค่ะช่วยแบบเหมือนเชิญชวนคุณผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อะค่ะให้มาทำบุญที่วัดเก้าห้องหรือว่าใครที่สนใจที่จะเช่าบูชา
อืมอืม อ่า อืม อ่า
เหรียญมงคลนี้ค่ะทำยังไงได้บ้างคะ
นะ แล้วจริงๆอ่ะ บางคนเขาก็มา ก็มาเช่ากันกับที่วัดเลยนะครับนั่นแหละบางคนก็อยู่ข้างนอกบอกจะไม่ได้ของจริงอาจจะได้ของปลอมอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องมากับวัด
อ่า อันนี้ก็อันนี้ก็น่าสนใจว่าแบบของแท้ของจริงดูยังไงต้องมาที่วัดอย่างเดียวไม่ต้องไปเช่าต่อจากใคร
ครับ ของแท้มาที่วัดครับมาเนี่ยมาที่วัดเลยครับ จะไม่ต้องต่อใครครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยปีสามห้าก็ยังอยู่ครับนั่นแหละ
อ่าค่ะ
แล้วก็มีอย่างแหวนเหวินนะก็ออกทุกรุ่นครับนั่นแหละออกมาตลอด
ค่ะ อืม
ใครก็มามาได้แต่วัดก็ห้องนะครับ
ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็มาที่วัดเก้าห้องอยู่ที่บางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันได้นะคะมาช่วยกันพัฒนาวัดช่วยกันทำบุญนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านที่มาร่วมทำบุญกับวัดเก้าห้องเนี่ยก็คือเพื่อช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานั่นเองก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะศักดิ์เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มาแนะนำวัดเก้าห้องแล้วก็
ก็ วัดห้องครับ บางบานนะฮะ ใช่ใช่ อืม ใช่ครับครับ ใช่
พามากราบนมัสการหลวงพ่อโก๊ะกันค่ะขอขอบพระคุณนะคะ
ครับครับครับอ่า
ปัจจุบันวัดเก้าห้องมีพระครูปิยศีลพิสุทธิ์หรือหลวงพ่ออดุลเปรมศรีโลเป็นเจ้าอาวาสซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านดูดวงตรวจชะตาแม่นไม่แพ้หลวงพ่อโก๊ะผู้คนที่เคยไปดูดวงกับท่านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่นและยังเด่นในเรื่องการอาบน้ำมนต์หรือรดน้ำมนต์ที่เชื่อกันว่าสามารถช่วยสะเดาะเคราะห์หนักกลายเป็นเบาช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่ติดตามตัวมาและช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับที่มาของเหรียญหลวงพ่อโก๊ะพระซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่วัดเก้าห้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหวังว่าคุณผู้ชมนะคะคงจะได้รับประโยชน์และก็ความรู้ไม่มากก็น้อยเลยค่ะแล้วกลับมาพบกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ